เป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะ เมื่อเวลาไหมที่นอนสนิทแล้วเราก็มาทำการโรยปูนขาว เพื่อไม่ให้ใบหม่อนชื้น ตัวตื่นก่อน ก็จะไม่กินใบหม่อนก่อนเพื่อน จะทำให้ใบหม่อนแห้งไว ช่วยลดความชื้นไหมด้วย นี่ก็เป็นไหมวัยสามนอนนะคะ นี่โรยปูนขาวเรียบร้อย เรามาดูกันอีกหนึ่งชั้น นี่เราก็ทำการโรยปูนเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไหมนอน นอนนิ่งแล้วค่ะ ปากแหลมชูคอค่ะ มองไปนี่จะดูแบบเรียงแถวตั้งคอเชิดสวยมากไหมนอนค่ะ อันนี้ไหมยังเป็นไหมวัยวัยน้อยอยู่วัยสามก็จะประประมาณนี้ ก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ นี่เป็นคลิปไหมนอนโรยปูนค่ะ